ที่ดินติดถนนผ่อนตรงเจ้าของเดือนละ 19,000 บาทสนใจไหมคะ ถ้าสนใจมานี่เลยค่ะลูกค้า เรามาชมแปลงนี้กันพิกัดแปลงนี้นะคะ อยู่ที่ตำบลเกาะไร่อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทราที่ดินด้านหน้าติดถนนแบบนี้เลย พร้อมเปิดกิจการหน้ากว้างๆเลยลูกค้า อีกอย่างหนึ่งแปลงเนี่ยพิเศษตรงไหนรู้ไหมคะ แปลงนี้พิเศษตรงที่ลูกค้าติดถนนด้านหน้า แล้วยังติดถนนสาธารณะด้านข้างด้วย ถนนยกเป็นสาธารณะเรียบร้อยกว้าง 6 เมตร แปลงหน้าติดถนนเปิดร้านค้าประกอบกิจการทำรีสอร์ทเล็กๆ บรรยากาศดีทุ่งหญ้าแบบนี้เลยลูกค้า ลูกค้าเข้าเมืองนะคะแปดริ้วเพียง 15 นาทีนะคะ ไปสนามบินสุวรรณภูมิ 20 นาทีเท่านั้นลูกค้า ที่ดินนะคะถมแล้วแบบนี้เลยลูกค้า หน้ากว้างๆอย่างนี้เลย ขนาดพื้นที่ 100 ตารางวา ราคาแค่ 1,390,000 บาท บอกเลยลูกค้าวางดาวให้นันสัก 250,000นะ ลูกค้าผ่อนไปเลยเดือนละ 19,000 เท่านั้นลูกค้า ให้ระยะ 5 ปีไม่มีดอกเบี้ย ฟรีค่าโอนโฉนดภาษีให้ทุกอย่างเลย บอกเลยนะคะว่าใครที่สนใจรีบนะสำหรับแปลงหน้าอย่างนี้ใครสนใจแล้วผ่อนได้ด้วยลูกค้า รีบเข้ามาชมโฉนดได้เลยที่สำคัญลูกค้าเห็นด้านนั้นไหมคะ ติดบ้านเจ้าของลูกค้าผ่อนได้อย่างสบายใจเลยค่ะเอาน้ำไฟพร้อมใช้เลย บอกเลยนะคะว่าทำเลแบบนี้หายากนะคะ รีบเลยนะ